จากคนรู้จักมาเป็นคนฮักที่รู้ใจ ศึกษากันนานแค่ไหน หัวใจจึงยอมรับกัน จากวันแรกพบ จนบรรจบเป็นแฟนผูกพัน กี่ปีกี่เดือนกี่วัน อยากให้อายนั้นคำนึง เมื่อคราวนับหนึ่ง เงินบาทสลึงยังแบ่งปัน สืบสานกันมาด้วยฝัน หนักเบาสองแรงฉุดดึง <laughs> สวัสดีพี่น้องทุกช่องแรงใจจ้าพี่น้องจ๋า Hello my friend on the world นะฮะ How are you today นะฮะ Thank you for come enjoy watching my video. Please when you come not forget to comment for I can go see you นะฮะ Today I take you go uh, restaurant นะฮะ my friend นะฮะเอ่อวันนี้พาไปกินอาหารนะจ๊ะเอ่อ for my my birth เอ่อ not not my birthday นะฮะ birthday for my husband นะฮะเอ่อ we go restaurant Italian นะฮะโอเค my friend ไปพี่น้องวันนี้จะพาไปกินอาหาร restaurant หรูหรานะจ๊ะ <laughs> ไปดูจะพาพี่น้องไปกินอะไรนานๆกินสักทีอาจารย์ยาเดี๋ยวจ้ะอัญญาไม่ชอบกินโชว์นะพี่น้องนะเออโอเค เดี๋ยวจัดไปนะพี่น้องนะไปไปกินข้าวกัน อ่ารวมญาตินะจ๊ะอ่ามากันทั้งครอบครัวนะคะวันนี้ก็วันเกิดสามีนะฮะก็เราก็จะไปทานอาหารกันนะฮะพี่น้องที่รีสอร์ทนะฮะไปไปดูกับอัญญามีอะไรกินมั่ง <laughs> มันแสบบ่อาหารฝรั่ง <laughs> ปกติเขาจ้ำปลาแดกแล้วพี่น้องนะอ่าตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอ่าอัญญาก็จอดรถเอ่อฝั่งโน้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะสามีกับลูกก็กำลังจะเข้าไปนะจ๊ะไปพี่น้องหาอะไรกินกัน <laughs> ครอบครัวตลกเอาโอ้ยคันนี้คันนี้นะจ๊ะเห็นแล้วก็คิดถึงอ่า บี เอ็ม แซด โฟร์ คันเก่าของอัญญาจ้ะพี่น้อง
อันนี้คนละเรื่องนะ
อันนี้คนละเรื่องเลยนะพี่น้องนะสามีบอกนะ อันนี้เบนซ์สปอร์ต
นี่แพงกว่า
เท่าไหร่นะ
แสนกว่า
แฟนบอกประมาณแสนกว่ายูโรนะฮะพี่น้องนะอ่าเฮ้ยแสนกว่าแล้วอะไรรถเราก็แสนกว่าเหมือนกันอ่ะอ่าไปแล้วพี่น้อง หาอะไรกินกันอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเราจะสั่งเมนูอะไรจ้ะอ่ะสั่งอะไรเนี่ยคนสวย
พิซซ่า
พิซซ่าเหรอคนสวย อันนี้ก็มาถึงในร้านนะพี่น้องนะโอ้โหอ่านออกไหมเนี่ย
มันออกสิ
อ่ะลูกชายกำลังเลือกอาหาร สามีก็กำลังเลือกอาหารอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
Buonasera. Eh, allora una due bottiglie di naturale, eh, due Coca-Cola, due Coca-Cola, sì, lattina.
ร้านสวย ใหญ่ โตนะพี่น้องนะ
Tu cosa vuoi bere? Allora tre, tre Coca-Cola.
Mezzo di
นี่วันนี้วันเกิดพ่อดูพี่เจมส์แต่งตัวหล่อสั่งอาหารเท่ในร้านอาหารใหญ่โต <laughs> นี่กับจัดมินสวัสดีพี่พลอยยัง
สวัสดีค่ะ
น่ามากินอาหารนะจ๊ะดูรูปหล่อซะก่อน นี่พ่อ วันเกิดพ่อน้องพลอยดูเออวันนี้พ่อพามาเลี้ยงอาหารใหญ่โต๊ะใหญ่อะเนี่ยวันนี้ อ่า มาเลสลอง อ่าเสิร์ฟโค้ก มาแล้วนะพี่น้องข้าวมากินข้าวอุ๊ยอร่อยวะเนี่ย อ่าใส่กุ้งนะพี่น้องนะ
Sono già tagliata?
อืม
Sì.
อ่าของจัดมินก็มาด้วยพี่น้องเออ
Guarda che è già tagliata.
นี่พิซซ่านะฮะของน้องเจมส์ก็พิซซ่า อ่ะลงมือเลยพี่อัญญาก็จะรอกุ้งนะจ๊ะ อ่าซีฟู้ดนะฮะพี่อัญญาสั่งซีฟู้ดถาดใหญ่ไปจ้ะพี่น้องจ๋า
Eh, mangia, buon appetito.
เออคอยคอยคอยสั่งซีฟู้ดไปเด้อพี่น้องอืมอันนี้เจ้ามือเด้อพี่น้องเด้อเจ้ามือ <laughs> อันนี้คนกินฟรีพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
Dov'è questa tagliare così?
อ่า
Mm?
Dov'è questa tagliare?
อ่ะคำแร
Mm.
ก
Tutte le fette tagliate, tu vai a prendere quella che non è tagliata.
อืม
Eh, perché io mangio così.
Mm.
แซ่บอยู่พี่น้องอืม
Mm? Sono tutte tagliate, amore, guarda.
Questa non è
ถ่ายซีฟู้ดด้วยเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง
Sì.
Grazie.
Mm. Va bene?
วันนี้หรูหรา <laughs> หรูหราจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ะแซ่บวะ <laughs> แซ่บแซ่บ <laughs> อืม ก็จะมากิน เรื่อยๆนะคะพี่น้องนะอันนี้เป็นร้านอาหารที่แฟนมากินประจำเวลาทำงานจ้ะพี่น้องจ๋าอืม เป็นรีสอร์ทง่ายแล้วพี่น้องเนาะต้องออเดอร์ก่อนเด้อพี่น้องเออ ต้องโทรจองก่อนนะพี่น้องนะโทรจองอืมเมื่อเช้าแฟนโทรจองแล้วก็เข้ามานะตอนนี้บรรยากาศคนก็เริ่มจะเยอะแยะจ้ะพี่น้องแต่ว่า พี่ยาถ่ายดูคร่าวๆจ้ะ อืม ทุ่มหนึ่งแล้วเวลาเวลากินข้าวของอิตาลีนะพี่น้อง คนก็จะเริ่มหลายนะฮะ อืม ฟังพูนฟังพูนนะฮะ อืมพี่ยากับสิทาอัน เอ่อสั่งอะซีฟู้ดนะฮะ
บอกได้ไหม
อืม อร่อยไหมลูกเจม
ไม่รู้บอกได้ไหม
ฮะเช็ดปากสิลูกเช็ดได้ เอาตรงที่ไม่เลอะนะตรงที่ไม่เลอะดูด้วยนะคะ
ต้องเปิดแจมต้องเปิด
อืม อืม อร่อยไหมคะลูก บอกพี่น้องมากินด้วยกัน อ่ะมากินด้วยกันอ้าม
พี่น้ำมาเปลี่ยนไฟ
ไอ้รอรอรอซีฟู้ดเนาะ กินสิจ้าพี่จะรอปลาจ้า <laughs> ต้องต้องกินข้าวให้หมดก่อนนะพี่น้องนะซีฟู้ดมาทีหลังนะพี่น้องนะเออถ้าเขากินว่าหมดอาหารต่อไปกับท่านได้มาแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> มาเจระย่างเจระย่างขอจะมาจุกก้อนบอกพี่น้อง อืม <laughs> เอากิน อืม มาเอากิน อาหารหมดแล้วนะฮะซีฟู้ดหมดแล้วก็ ต่อไปก็ เอ่อกินอาหารครบแล้วเขาก็สั่งกาแฟ หรือว่าสั่งของหวานต่อนะฮะพี่น้องเออ อ่ะ มีแบบนี้ด้วยพี่น้องนะอืม
Pulendo.
<laughs> มาทีอย่างนะคะพี่น้องอืมอ่ะอืม my friend นะ eating enjoy eating <laughs> กินไปเรื่อยพี่น้องนะพี่อัญญาสั่งซีฟู้ดอยู่ <laughs> อืมเขาไม่ได้มาทีเดียวเหมือนบ้านเรานะพี่น้องเนาะอืมมาทีละอย่าง
Hai già finito la Coca-Cola? Hai già finito la Coca-Cola?
พี่อัญญาสั่งซีฟู้ดถาดใหญ่ไปนะพี่น้องอืมแต่เขาให้กินข้าวหมดก่อนแล้วก็ถึงจะมีซีฟู้ดมาจ้ะ
Mi sa dovrei aiutare Jasmine se vuoi.
จุกก็ละคอยอืม
Jasmine, fai i bocconi piccoli, amore. Falli piccolini, amore, sono stai male.
ฮะพี่น้องซีฟู้ด มาแล้วแต่ว่าท่านได้มาครบนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะอ่ะลูกลูกสายก็สั่งไก่เด้อพี่น้องเด้อไก่
È una, una torta col caffè. Io con tutto quello che mi sono mangiato, io per una
อ่า ของข่อยกับ ซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ
mela. Cioè,
<laughs> กุ้งสองตัว <laughs> ปลาจะปลาพี่น้องนะก็มีกั้งด้วยนะฮะมาแล้วจ้ะหอยจะหอยหอยแมงภู่จ้ะพี่น้องมะนาวมาเป็นสวนนะจ๊ะอันนี้อันนี้คนจ่ายตังค์นะพี่น้องนะ <laughs> วันเกิดคนนี้นะพี่น้องนะวันเกิดเอ่อวันนี้วันเกิดเราเด้อพี่น้องเด้อเอ่อสี่สิบเจ็ดปีนะฮะอ่าอ่าสองคนนี้จุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่สองคนน้อยๆนี่จุกแล้วนี่ <laughs> จุกแล้วนะจ๊ะเออเดี๋ยวแม่ก็จะกินข้าวเสร็จก็กินซีฟู้ดต่อเดี๋ยวก็สั่งอ่าอ่าอ่ากินเสร็จแล้วก็จะสั่งกาแฟนะฮะแล้วก็ของหวานจะเป็นไอศครีมหรืออะไรเดี๋ยวพี่น้องมาชมต่อเลยนะพี่น้องนะอ่ะพี่น้องได้เวลาลุยอีกแล้วอัญญาอ่ะ
ป้า
อ่ะ
Andiamo a assaggiare le cozze?
อ่ะอาหารฝรั่งพี่น้องปลาย่างหมึกย่างกุ้งย่างกั้งย่างนะจ๊ะ
Beh, sono poche le cozze.
น้ำจิ้มไม่มีนะพี่น้องนะไม่มีน้ำจิ้มนะคะเขาจะกินกับมะนาวจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เลมอนจ้ะอ่า
Certo.
อ่ะเดี๋ยวนำเลยบัดนี้พี่น้องอ่ะชิมก่อนปลาหมึกนะจ๊ะพี่น้องปลาหมึกอืม
Ah, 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 ah.
อืม
Apri la bocca.
มันต้องมีผักหนาวใส่พี่น้องอืม
อะไรสีเขียวอ่ะ
โอ้ย
Eh, mu- eh, prezzemolo. Ti piacciono?
มันต้องมีน้ำจิ้ม สามรสด้วยพี่น้องเด้อ
Ti piacciono te ne do un po'. Lo vuoi?
กินแบบฝรั่งพี่น้องนะ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรกระดาษอ่ะ
Te la danno
อืมนี่พี่น้อง ฝรั่งชอบกินหอยอ่า ฝรั่งกินหอยแมงภู่นะพี่น้องนะฝรั่งชอบกินหอย เดี๋ยวกลับไปกินหอยแครงที่บ้านต่อจ้ะพี่น้อง <laughs> ใช่ไหมฝรั่ง <laughs> หอยแครงที่บ้านอร่อยอร่อยอร่อยกว่าเยอะจ้ะ <laughs> มาเรียกพี่น้องกินด้วยวันเกิด เรียกพี่น้องกินด้วยดิโห กินกิน
Eh, ma chi cavolo,
มากินมากินข้าวเร็วๆ <laughs> ลูกชายก็กินไก่ไก่ย่าง จ้ะ สองคนนั้นอิ่มแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ อืม อ่าคนรอพี่น้องเอ้ยกินกินด้วย อืม อืม <laughs> กินไม่พูดไปจาเลยครับพี่น้องครับ พี่น้อง
แล้วเดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด <laughs> เรียกไอ้เมียกินน้ำย่านหอยหมดเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านที่รักหอยอ่ะ หอยที่บ้านอร่อยกว่าเยอะนะ <laughs> อ่าพี่น้อง เดี๋ยวไข่ป้อนปลาหมึกลูกไข่ก้อนอ่าลูกอ่ะ อยากชิมไหมลูก ปลาหมึก หมึกย่าง อืมจับอืม อืม
Vuoi ancora, James?
เอาหอยไหมลูก อืม อ่ะพี่น้องปลาบานี่ปลาอืม โอ้ย จับผิดนะจ๊ะพี่น้องมัวแต่ดูกล้องอยู่ อ่ะปลาอุ้ยเฮียซ้ำ <laughs> อืม อืม จางอืมรักเอาเกลือหน่อยดิ อืม ต้องใส่เกลือหน่อยนะพี่น้องนะ อืม เขาก็กิน จืดๆนะพี่น้องนะ ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ อืม แล้วพี่น้องเดี๋ยวคุยต่อที่บ้านนะจ๊ะอืม แซ่บน้ำกันขอบคุณทุกเอ่อละครั้งทุกไร่นะฮะขอบคุณมากๆนะฮะพี่น้องบ๊ายบาย เดี๋ยวคุยต่อที่บ้านพี่น้องนะ เฮ้ยฝรั่งชอบกินหอยเหรอ
Nein?
<laughs> เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านโอเคป่ะ
Mm.
<laughs> ฝรั่งชอบกินหอยวะนี่ อาหารน้ำยาจ้ะซีฟู้ดจ้ะพี่น้องอ่ามาเด้อ
Buono il mio
วันนี้ก็มากิน restaurant นะฮะมากิน restaurant นะฮะลูกชายกินพิซซ่านะจ๊ะ อ่ากินไก่กินพิซซ่านะฮะพี่น้องนะ อ่า อ่าพี่น้องอันนี้เป็นไอติมนะพี่น้องนะดูสิลูกจะเปิดได้ไหมพี่น้องนะ <laughs>
Ma si apre?
Certo.
เปิดเนี่ยเปิดหัวมัน
Aspetta, aspetta.
<laughs> อ่ะ
Sei capace?
อาจจะเปิดได้ไหมวันนี้ไอติมข้างในนะพี่น้อง เออเรากินของหวาน เอา เอา
ทำไมไม่กัดอ่ะ
Da qua, Jasmine.
อันนี้ก็ของป๊าป๊านะไอติม อันนั้นของน้องดิลันนะจ๊ะ อันนี้ของเพียนยาจ้ะพี่น้องจ๋ามะนาวปั่นมาเลยพี่น้อง <coughs> อ้าว
Aspetta, adesso quando mi si apre.
หมดปัญญาพี่น้องไม่รู้จะได้กินเปล่าไอติมไอติมไอไอไข่ไก่เนี่ย
Eh? Non è mia. No. <laughs>
<laughs> เปิดไม่ได้แล้วพี่น้อง ไอติมอยู่ข้างใน
Usa tutte le tue forze.
Eh no, ma io lo rompo. Aspetta, come si apre sto coso?
อ่า <laughs>
Ah, eccolo qua.
เปิดไอติมคุณเปิดไอติมให้กันพี่น้องเด้อ <laughs>
ไม่นึกว่านึกว่านกอะไรกินได้ทุกอย่างเลย
เปิดเปิดได้แล้วจ้ะอ่า
Con le mani, Jasmine, perché
<laughs>
แม่เอานกไปด้วย
อ่ะ เออเอาไปได้ลูกเอาไปได้ ในทีวีอ่ะ นู้นก็เป็นถ้วยรางวัลนะพี่น้องนะของเออ restaurant นะฮะ เออ ลูกก็กำลังกระโดดโลดเต้นนะจ๊ะ สามีก็เช็คบิลจ้ะพี่น้องนะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ไวน์นะจ๊ะ อ่า ได้เวลากลับบ้านกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ อ่า เนี่ยพี่น้องนะมันมันให้มันไม่ได้ให้ทิปให้อะไรนะพี่น้องนะเพราะว่าเขาเช็คบิลแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เลยจ้ะ อืม ทำงานแบบนี้ก็ ก็มี นี่แบบมีอะไรพี่น้องเนาะเข้าใจอยู่หน้าเคาน์เตอร์มันก็ ว่าได้ให้ทิปให้หยังคือบ้านเฮานะหรือว่าที่ที่ใดนะฮะพี่น้อง เออ เปิดประตูเลย ไอเจมไปลูก เออ
แม่แล้วจะอันนั้นจะไม่ไปเหรอ
เออ อันนี้สิบล้านบ้านเรานะพี่น้องนะประมาณประมาณสิบกว่าล้านบ้านเรานะจ๊ะคันนี้ แต่ว่าประมาณแสนกว่า <laughs> เบนซ์ <laughs> สักคันไหมพี่น้องนะสวยนะ เออ จอดเต็มเลย ได้เวลากลับบ้านนะจ๊ะ นี่แหละพี่น้องเออทำงานในร้านอาหารหรือว่ารีสอร์ทใหญ่แบบนี้นะฮะขอยว่าเห็นมีคนให้ทิปนะฮะพี่น้องเพราะว่าบิลมาก็ไปจ่ายหน้าเคาน์เตอร์เลยนะฮะเออส่วนมากฝรั่งจะใช้บัตรนะฮะพี่น้อง รูดปรืดรูดปรืดแล้วก็หมดแป๊ดหมดแป๊บนะจ๊ะ <laughs> เออ
Qua non
นั่นแหละพี่น้องนะวันนี้อัญญาก็สิกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออ see you in คลิปนะ my friend อืม bye bye love you love you.
Eh, fra, fra, bru, bru. Senti.